กับลุงพลเนี่ยเขาจะถามอย่างนี้ว่า ไม่ผิดตำรวจจะจับทำไมนี่คืออคตินะครับ ไม่ผิดศาลจะรับฟ้องทำไมนี่คืออคตินะครับจำไว้นะครับจำไว้ว่า ศาลที่ ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูว่าข้อนั้นเท็จหรือจริงนะครับ ศาลจะไต่สวนมูลฟ้องว่า โจทก์ฝ่ายโจทก์เนี่ยเอา ไปยื่นเนี่ย มีครบองค์ไหม ครบองค์ไหม นะครับแค่นั้นเอง เพราะศาล จะบอกว่า ขั้นตอนในการยื่นฟ้องเนี่ยจะบอกว่าขอให้ครบองค์ศาลก็จะพิจารณา ส่วนเท็จ ฝั่งไหนมีเท็จจริงเนี่ยไม่สำคัญเพราะอย่างน้อยศาลก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับก็คือในขณะที่พิจารณาความ นะครับกันเนี่ยก็ให้ความ เขาเรียกว่า ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย จุดนี้เนี่ยนะครับ มันจะตัด คนที่พยายามจะทำลายลุงพลจะมาสิ้นสุดแค่นี้ครับ ศาลรับฟ้องคือการสิ้นสุดนะครับเพราะที่เหลือเนี่ย ไม่สามารถจะบอกว่าลุงพลเป็นคนร้ายได้แล้วเพราะศาลก็บอกว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันเข้าสู่กระบวนการ ส่วนชื่อในการเรียกนะครับ ให้เห็นว่าหนึ่งผู้ต้องสงสัยเนี่ยแสดงว่ายังไม่ถูก ยังผู้ต้องสงสัยก็คือนะครับ อยู่ระหว่างการ ตามหลักฐานอยู่เพราะมีผู้ต้องสงสัย นะครับ ถ้ามีหลักฐานบางส่วนเชื่อได้ว่า เขาเป็นคนทำ นะครับ ก็จะเป็นมีชื่อขึ้นมาว่าถ้าขอหมายจับได้สำเร็จ ก็จะเปลี่ยนคนคนนี้เนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือผู้ต้องหา ก็คือหมายถึงว่าคนที่ยังไม่เห็นยังไม่ถูกฟ้อง ผู้ต้องหาคือชื่อที่ยังไม่ถูกฟ้อง นะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย หาหลักฐานให้ชัด ในช่วงนี้สามารถ อาจจะ เป็นปัญหาก็คือหาหลักฐานเพิ่มให้ครบถ้วน จนเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนผิดจริงก็เอาไปยื่นอัยการ หัวหน้าพนักงานสอบสวนก็นำสำนวนแล้วก็พร้อมกับ ผู้ต้องหาเนี่ย ไปยื่นไปส่งอัยการ ให้อัยการเนี่ยเห็นฟ้องหรือไม่ฟ้อง นะครับแค่นั้นเอง ส่วนอัยการก็จะบางครั้งก็ระหว่างพนักงานสอบสวนกับอัยการก็อาจจะมีการตรวจสอบ สำนวนก่อนนี้แล้ว เช่น อัยการเห็นว่าอันนี้มันน่าจะ ถ้าสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลอาจจะ ยกฟ้องได้มันอ่อนนะก็เหมือนอัยการก็เหมือน น้องทำหน้าที่น้องๆศาลนั่นแหละครับเพื่อไม่ให้ขึ้นไปแล้วเนี่ยศาลยกฟ้องเนี่ยมันเสียหน้า ดังนั้นบางอย่างถ้ามันไม่ชัดเจนอัยการจะต้องสั่งนะครับขอให้ตำรวจไป เพิ่มเติมไปหาเพิ่มเติมไปสอบสวนเพิ่มเติมเห็นไหมครับมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจ เขาก็มั่นใจว่าลุงพลเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วศาลจะเห็น ศาลจะ ไม่ต้องเสียเวลานะครับในการ ไม่ใช่ว่า ตำรวจสั่งฟ้องอัยการเห็นฟ้องแล้วดันศาลยกฟ้องนี่มันเสียหน้ามันเสียหน้า นะครับ ดังนั้นบางอย่างอัยการก็อาจจะสั่งตำรวจไปเพิ่มเติม เพื่อให้มันแน่น ดังนั้นในคดีนี้อัยการก็เพิ่มข้อหาเจตนาฆ่าไปอีก นะครับให้มันแน่นเพื่อส่งไปแล้ว ก็จะเป็นคำว่าการฟ้อง จำเลยก็คือ เป็นหลักฐานที่ข้อหารุนแรง การใช้คำว่าข้อหารุนแรงเนี่ยเพื่อจะเอาไปพูดในกรณีที่ คัดค้านกรรมการเพราะว่าจะใช้คำว่าข้อหารุนแรงอัตราโทษรุนแรงมันจะเข้าจุดนั้นพอดี เช่น ตำรวจ หรือว่าการที่จะ ฝ่ายจำเลยเองเนี่ยกับทนายฝ่ายจำเลยเนี่ย เวลาจะ ขอ เขาเรียกว่าอะไรนะประกันในชั้นศาลเนี่ยมันก็จะติดคำว่า ข้อหารุนแรง เป็นคดีที่อัตราโทษรุนแรงมันจะดูลำบากที่หนึ่ง ดังนั้นต้องใช้ความ อะไรต่างๆที่จะอธิบายชัดเจน นะครับ เพื่อคัดค้าน คนที่มาคัดค้านเนี่ยก็คือเขามาคัดค้านก็บอกว่ามีเหตุผลไหนนะที่จะยืนยันว่า ลุงพลหรือว่าท่าน จำเลยเนี่ยไม่ใช่คน เลวร้ายชั่วร้ายอย่างที่เขากล่าวหาเขาคัดค้าน นะครับดังนั้น การเพิ่มคำว่า เจตนาฆ่านี่แหละครับ จนทำให้คดีนี้เนี่ยกลายเป็น คดีที่มีอัตราโทษรุนแรงนะครับถึงกับประหารชีวิตมันก็เลยเป็นอุปสรรค ทางลุงพลทันที จริงๆตอนแรกตำรวจนะครับก็ให้ สั่งฟ้องไป3ข้อหา ก็คืออุ้ม นะครับพลัดพรากผู้เยาว์ จากอ้อมอกพ่อแม่2ก็คือ เอาไปไว้ที่หนึ่งที่ใดแล้วก็ เล็งเห็นผลว่าถ้าไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่มาเด็กอายุป่านนี้อ่อนแอขนาดนี้ อาจจะร้อนจะหนาวหิวข้าวหิวน้ำเดี๋ยวก็ตายเอง เขาก็หาว่า1ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ขวบ นะครับ ทอดทิ้งเด็กก็เท่ากับไปกักขังหน่วงเหนี่ยวนั่นแหละครับ นะครับ ต่อมาก็คือเมื่อตายแล้วก็ไป เขาเรียกว่าไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงสภาพ นะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ ก่อนที่จะมีการชันสูตรพลิกศพก็คือจัดฉากศพตำรวจส่งไป3ข้อหานะครับ ตำรวจส่งไป3ข้อหา เพราะว่ามันอาจจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่การ ประทุษร้ายจนถึงกับชีวิต ไม่ใช่การฆ่าลงมือฆ่า เพราะว่าการตายของน้องไม่มีใครรู้ว่าตายยังไง ตำรวจก็เลยไม่กล้าใส่คำว่าเจตนาฆ่าไปเพราะมันจะเป็นการรุนแรงเกินไปเพราะไม่มีใครเห็น ตำรวจก็ไม่มีหลักฐานว่าเห็นลุงพลอุ้มตำรวจก็ไม่เห็นหลักฐานว่าลุงพล เอาไปไว้ตรงไหนตำรวจก็ไม่เห็นว่าลุงพล จัดฉากศพมันเป็นการมโนภาพทั้งหมด ตำรวจก็เลยไม่กล้าใส่มา ข้อหาเจตนาฆ่าให้ลุงพล นะครับ ตำรวจก็พยายาม ทำดีที่สุดในความหมายของเขานะในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ เขาไม่สามารถใส่คำว่าเจตนาฆ่าลุงพลได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่เห็นไม่มีหลักฐาน นะครับ อัยการก็เลยไปเพิ่มนะ คดีขนาดนี้เกี่ยวกับเด็กขนาดนี้เด็กตายขนาดนี้ยังไม่ใส่เจตนาฆ่าได้ยังไง ท่านก็ปรับให้เป็นเจตนาฆ่า การปรับครั้งนี้ มันก็ยากนะครับในการที่จะไปนำเสนอศาลครับมันจะเป็นปัญหาตอนนำเสนอศาล แต่ฝ่ายโจทก์คืออัยการเขาก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับในการรวบรวม หลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลก็มีหมายเรียกบุคคลมีหมายเรียกแม้แต่คนฝั่งลุงพล ก็ไปเป็นพยานเห็นไหมครับก็เป็นการทำหน้าที่ของท่าน นะ เท่าที่ท่านจะทำได้ วัตถุพยาน เนื่องจากว่าคดีนี้ ช่วยลุงพลได้เยอะ นะครับ การจะเป็นคนร้ายฆ่าคนเนี่ย แต่ไม่มี DNA ไม่มีลายมือครับ สภาพ ที่เกิดมันขึ้นเนี่ย มันทำลายตัวของมันเองครับมันทำลายนิติวิทยาศาสตร์ในฝั่งของโจทก์เนี่ย ก็จะแย่หน่อยครับไม่มีนิติวิทยาศาสตร์ พื้นฐานนิติวิทยาศาสตร์เพื่อจะระบุ ตัวบุคคลเนี่ยมันไม่มี มันก็เลยเป็นบุญของลุงพลเรื่องนี้ครับเพราะว่า ลุงพลไม่ได้ทำเนี่ยมันจะมีลายมือลุงพลได้ยังไง ลุงพลไม่ได้ทำจะมี อะไรที่ไปสู่การเป็น DNA ลุงพลไม่มี อันนี้ชัดเจนนะครับถ้าท่านจำได้เนาะ ทนายท่านยืนยันเลยว่า โชคดีมากครับที่ว่าผลการชันสูตรน่ะ ไม่มีลายมือหรือ DNA ลูกความของเขาทั้งสองคนบนศพเลยท่านคงจำได้ ท่านก็เลยบอกว่า สภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำลาย หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ด้วยตัวของมันเองเลย ดังนั้นมั่นใจเลยว่าส่วนอื่นๆเราไม่รู้ว่าการต่อสู้เนี่ยฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาจะเอาอะไรมาเป็นเพื่ออ้างว่าเป็นลุงพลได้บ้างแต่อย่างน้อยทีมทนายมั่นใจว่า จุดนี้จุดสำคัญที่สุดมันพ้นไปแล้วก็คือไม่มีลายมือและ DNA บนศพ การจะกล่าวหาว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนทำกับไม่มี DNA ไม่มีลายมือ มันถือว่ามันทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายโจทก์ได้มากอยู่แล้ว อันนี้แหละครับ ไม่มีประจักษ์พยาน นิติวิทยาศาสตร์พื้นฐานหายไป แค่นี้โดยธรรมชาติลุงพลก็รอดแล้วล่ะครับ นะฮะ นี่คือถ้าเราจะพูดแบบไม่มีอคตินะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับนะเกือบชั่วโมงแล้วนะครับคนดู140ท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นะฮะ อันนี้คือเชื่อเลยครับว่าหลายคน ช่องอาจารย์ไม่เตือนเขาครับเขาก็ไม่คิดว่าอาจารย์ขึ้น มันไม่เตือนคือไม่รู้เลย อยู่ในเฟซของเขาไม่มีช่องอาจารย์ขึ้นนะครับเขาก็จะไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ แก้ไม่ได้ครับก็ตามเวรตามกรรม <laughs> ตามธรรมชาตินะครับ ใช้ตามเวรตามกรรมเหรอหนักมากเลยนะครับ ต่อมาฮะ นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าลุงพลจะรอดนะครับเวลาเราจะบอกว่าลุงพลพ้นผิดแน่นอน ลุงพลรอดแน่นอนให้อ้างแบบนี้ครับ ให้อ้างแบบนี้ครับ คนที่มาฟังผมถ้าเป็นพวกเปรตนะครับพอพูดแบบนี้มันต้องยอมนะครับ มันต้องยอมเพียงแต่ว่ามันมีอคติในใจ มันมีอคติในใจนะครับ บักเถียงนา ดำเอ่ยทุกคนนะข้อมูลแบบนี้ฮะ คนที่ออกไปด่าลุงพลล่าสุดเป็นแก๊งใหญ่ๆนะ มันก็เคยพูดแบบนี้ มาก่อนมันก็เลยบอกว่ายกเข่งยกเข่งนั่นแหละครับเพราะมันเป็นข้อมูลอันเดิมข้อมูลเดียวกัน ข้อมูลชัดเจนว่าพูดเมื่อไหร่ลุงพลก็รอด นะแบบนี้นะฮะนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็เลยรู้จุดอ่อนในคดีนี้เยอะครับฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยรู้จุดอ่อนในคดีนี้เยอะว่าลุงพลรอดครับ แต่มันก็กระเสือกกระสนความอคติของเขาเนี่ยมันแรง ทั้งที่มันรู้ว่าปลายเหตุปลายทางเนี่ยมันเอาผิดลุงพลไม่ได้ แค่ผมเห็นเรื่องการอ้างขนเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าได้ มันไม่น่าได้ เรื่องขนเนี่ยทำลายลุงพลไม่ได้ครับมันก็ไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าผมยังจำติดหูเลยครับมี ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ ท่านพูดเลยว่า ในโลกนี้ ยังไม่มีประเทศไหน ใช้นะครับ ใช้เครื่องซินโครตรอนเนี่ย ในการนำมาเป็นการเพิ่มหลักฐานเด็ดเพื่อจะ สั่งลงโทษ คนผิดได้ เพราะว่าทำไมซินโครตรอนครับเพราะว่าซินโครตรอน ถ้าคดีไหนมีซินโครตรอนแสดงว่า เขากำลังไปเห็นสิ่งที่จะพิสูจน์ นะฮะ มันก็เหลือขนอย่างเดียวครับ และขนถ้าขนมีรากไม่ต้องใช้ซินโครตรอน จำไว้นะครับทุกคดีบนโลกนี้ถ้าท่านได้ยินซินโครตรอนอีกแสดงว่า มันไม่มีหลักฐานเด็ดละ จนต้องอาศัยขนไม่มีราก ซินโครตรอนปรากฏอยู่ประเทศไหนแสดงว่าตอนนั้นคือกำลังพิจารณาขนไม่มีราก มันจึงไม่สามารถนำมาเป็นมาตรฐานทางของโลกได้ จำตรงนี้ไว้ดีๆนะครับ ซินโครตรอนไม่สามารถพิสูจน์ขนว่าเป็นของใครได้ แต่มันเป็นของรวมๆได้ คดีนี้ผมพอเห็นแล้วว่ามันพยายามงัดสิ่งที่ มันอธิบายไม่ได้เนี่ยเอามาเพื่อจะผูกเป็นลุงพลเนี่ย แสดงว่า ไม่มีหลักฐานไม่มีประจักษ์พยานจริงๆครับ ลายมือไม่มี DNA ไม่มีไงดังนั้นใครที่บอกว่ามีลายมือ DNA ตอนนี้จบแล้วนะครับคนที่อ้างว่ามีลายมือ DNA ก่อนเนี้ยมีบักเสาเถียงนั่งเป็นการอ้างว่ามีหลักฐานเด็ดมีลายมือมี DNA ลุงพลตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ จบแล้ว ถ้ามีลายมือมี DNA เนี่ยที่หนึ่งที่ในของลุงพลเนี่ย ทีมทนายก็คงจะหนักใจละ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มองจุดไหนลุงพลก็รอดครับย้ำอีกทีครับเพราะว่าเราพูดในมุมมองของหลักฐาน หลักฐานมันอ่อนมากครับ ซินโครตรอนนี่ถือว่าอ่อนมากครับ ไม่มีใครเอามาใช้ด้วย ส่วนเส้นผมเนี่ย อันนี้ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะจับคนได้ด้วยเส้นผมเด็กมาอยู่บนรถเนี่ยมันจับลุงพลไม่ได้หรอก ท่านลองคิดดูถ้ามีคนมาพูดแบบนี้ครับ ทนายซักอย่างสบายเลยครับ เจ้าหน้าที่คนไหนที่พยายามที่จะมาอ้างว่าเส้นขนเนี่ย เส้นผมเด็กเนี่ยทำไมมาตกอยู่บนรถเนี่ยผมเชื่อว่า ทนายสงกาซักนี่ขี้แตกเลยครับทนายสงกาซักนี่ผมว่าฉี่ราดนะ เพราะมันจะระบุไม่ได้ครับมันจะระบุไม่ได้ อันดับแรกต้องให้เป็นไปตามกฎหมายก่อนว่าคุณได้หลักฐานมายังไง จบครับร้องไห้แน่ครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าการที่จะไปค้นรถชาวบ้านเนี่ยคุณต้องมีหมาย ถ้าเบิกตำรวจมาตำรวจอีกขี้แตกแน่ครับ ขี้แตกคือเวลาซักเนี่ยศาลท่านดูอยู่ไง โกหกไม่ได้อีกครับต่อหน้าบัลลังก์เนี่ย มันทำให้คน ขี้หดตดหายได้ นี่ฮะ ไม่แปลกที่ท่านนายท่านหนึ่งว่า เรื่องซินโคตอนหรืออะไรเนี่ย เรียกว่าเจ้าหน้าที่เรียกว่า ร้องไห้เลย มันจะโกหกก็ไม่ได้ แค่บอกหลักการได้เท่านั้น ถ้าถามว่าทำไมจึงเป็นป้าแตนนะ ซินโคตอนทำไมเป็นป้าแตนมันตอบไม่ได้อะ มันตอบไม่ได้เลยครับ ตอบไม่ได้ก็คืออยู่เฉยๆนะครับ โกหกไม่ได้นะ ถ้าตอบไม่ได้ก็เงียบเลย เคยมีในหนังนะเคยมีในหนังหรืออะไรเนี่ย จนศาล ต้องบอกพยานว่า พยาน เนี่ยท่านทนายเขาถามเนี่ยทำไมไม่ตอบเนี่ยในหนังในละครผมเคยเห็นมุมนี้อยู่ คือมันตอบไม่ได้ จะโกหกก็ไม่ได้ เพราะคนที่นั่งมองอยู่คือมีแต่คนมีสติปัญญา มีสติปัญญา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับที่ผมพูดเนี่ย จึงทำให้ลุงพลบริสุทธิ์30 ตุลาลุงพลพ้นผิดแน่นอนด้วยหลักฐานที่ผมว่าเนี่ย เวลาเราจะพูดว่าลุงพลพ้นไม่พ้นเนี่ยให้อ้างหลักฐานอย่างนี้นะครับ หนึ่งเปรตเข้ามาก็ตายเลย นะครับเปรตเข้ามาก็ตาย นะครับ สอง ใครๆก็ กล่าวหาว่าเราไม่ได้เพราะเราพูดหลักการ เรามีเหตุยืนยันเรามีเหตุอ้างอิง มีการตัดสินผิดที่ไหนครับ โดยคดีนั้นไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มี หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ระบุ ว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนฆ่า หลักฐานที่ระบุอัตลักษณ์ตัวบุคคล นะในที่เกิดเหตุในร่างศพในนั่นในนี่ไม่มีเลยแล้วจะให้เขาไม่มีชื่อว่าเป็นคนทำได้ยังไง อ่อนฮะอ่อน หลักฐานอ่อน แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจึงพยายามให้เป็นลุงพลแต่แรก อันนี้ สุดปัญญาที่จะรู้จริงๆ นะครับ บางคนบอกว่าอ้าวอาจารย์แล้วโจทย์เขา ไม่รู้เลยเหรอว่า ต่อสู้ไปก็แพ้โจทย์เขาไม่รู้เหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน นะครับหรือว่าเรื่อง มันดำเนินไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้แล้ว มันจะยุติไม่ได้แล้ว ศาลรับแล้วเนี่ยศาลรับแล้วเนี่ยจะยุติไม่ได้แล้วก็ต้องทำไปตามขั้นตอน ท่านต้องนึกแน่เลยว่าบางครั้งเนี่ยตลกมากเลย บางครั้งตลกมากครับศาลกำหนดล่วงหน้าแล้วว่า ในช็อตเนี่ยในชุดนี้เนี่ยจะต้องมา3วัน ใน3วันที่ศาลนัดเนี่ย3วันติดเนี่ย แล้วก็กำหนดด้วยว่า แต่ละวันเนี่ย มีพยานกี่ปาก แต่ละวันมีพยานกี่ปากจำได้ไหมครับถ้าจำได้กดหนึ่งนะครับ มีครั้งหนึ่งครับ พยานมาแค่วันแรกครับพยานมาแค่วันแรก3ปาก แต่อีก2วันพยานไม่มีพยานไม่มีคือศาลนัดแล้ว แต่ฝ่ายโจทก์ไม่สามารถหาพยานมาได้ ลุงพลได้ขึ้นแค่วันเดียว3ปาก มันไปนั่งฟังเนี่ยมี3ปาก อีก2วันไม่มีพยานครับผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ โจทก์ไม่มีพยานมาให้ซักครับ ใครจำได้กดหนึ่งฮะ จุดนั้นมันทำให้ผม หนึ่งในนั้นต้องคิดว่าเอ้ย มันประหลาดแล้วล่ะครับมันประหลาดแล้วล่ะครับ โจทก์ไม่สามารถหาพยานมาให้เบิกได้ จำได้ว่าตอนนั้นลุงพลไปวันแรกวันที่2ที่3ลุงพลก็มา ขุดดินปลูกผัก ปลูกต้นไม้อยู่ที่สวนเลย นะครับ นั่นแหละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเลย200นะครับในช่วงนี้ครับก็ ต้องขอบคุณมากครับช่องเล็กๆอาจารย์ก็ต้องขอบคุณนะฮะได้ ไม่ถึง200นะวันนี้ช่วงนี้เนาะนะครับคุณ ไทยสวิตครับขอบคุณมากครับที่มาพอที่จะ ทำให้ช่องอาจารย์ มีจำนวนคนดูบ้างนะครับคุณมาลีครับคุณ นะอนงครานครับผมนะครับคุณสังเวียนนะฮะ นะคุณทิติโพนะคุณสายหยุดนะครับ แอดประดิษฐ์นะครับผมนะฮะ คุณไทยสวิตคุณจิรวรรณนะครับ นะ คุณลิ น้ำคำเขียวนะครับผมมากดให้แล้วขอบคุณมากนะครับผมนะครับ คุณภาษาญี่ปุ่นนะครับนะฮะสวัสดีครับผมนะครับ ตายแล้ว น้องหมอที่ขอโทษอย่างแรงไม่ได้ตั้งใจ อ๋อทักทายซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะคุณพยอมครับผมแบบนี้ถ้า ชุง ป้าชนะ จะเอาไอ้นกฮูกเข้าคุกได้ไหมอาจารย์ ผมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขา เพราะว่าคนนี้เขาถูกเลื่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดขณะนั้นเนี่ย มันมีการเลื่อน ช่วงคนนี้ขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผม พอจำได้หนึ่ง นะพอเลื่อนทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ได้ไปเบิกอะไรยังไงไม่พวกเราไม่รู้ไง นะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีความย้อนแย้งในตัวเองสูงมาก นกฮูกนะครับเราก็ไม่รู้ว่า ลุงพลป้าแตนคงรู้นะครับ บางครั้งก็ได้ยินว่านกฮูกให้การเป็นประโยชน์กับลุงพลด้วยซ้ำไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเขาไป คือเดิมทีเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันเคยขู่พยานบางคนในฝ่ายโจทก์ใช่ไหมฮะ เขาบอกว่า ไปโกหกในชั้นศาลเนี่ย จะ มีความผิด ติดคุก7 ปี ดังนั้นฝั่งนั้นเองเขาก็ต้องรู้แหละครับว่าใครจะไปโกหกหรือไม่โกหกก็ต้องรู้นะครับว่าคุณขึ้นไปเนี่ยคุณกำลังโกหกหรือพูดความจริง มันก็ลำบากนะ จะมาขู่แต่ฝั่งเราว่าพอเราฝั่งเราพูดความจริงบอกโกหก แต่ฝั่งตนเนี่ยโกหกหรือพูดความจริงถูกต้องไหม นะดังนั้น นกแสกนกอะไรเนี่ยถ้าขึ้นไปเนี่ยเขาพูดความจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองก็ต้องระวังกลัวใครอยากติดคุกล่ะครับที่จะไปโกหกในชั้นศาล คือถ้าลุงพลพ้นผิดปั๊บมันก็จะมีผลทันทีนะ ว่าเพราะว่าคนที่ไปขึ้นให้การเนี่ย มันมีการบันทึกบนศาลหมดเลย ว่าใครพูดอะไรยังไงชื่ออะไร ในนาทีเท่านั้นเขาพูดเรื่องอะไร ถ้าลุงพลพ้นผิดพวกนี้ก็จะถูก เช่นคุณโกหกในชั้นศาลใช่ไหมเรื่องไม่จริงใช่ไหมมันจะมีผลต่อมาหรือไม่อย่างไรนะครับ นะฮะ มันมีส่วนนะครับดังนั้นจะฝ่ายไหนก็ได้ครับไม่ต้องไปขู่เขาให้เขาพูดไปเลยเพราะเขาต้องรู้ว่า โกหกในชั้นศาลไม่ได้แต่ฝั่งนู้นมาประหลาดครับชอบมาขู่ฝั่งลุงพล จำได้ไหมนะครับแต่ไอตัวมันเนี่ย ผมที่มันมาออดอ้อนว่าทำไมอัยการไม่ให้เขาอะไปเป็นพยานผมก็อยากให้มันขึ้นเหลือเกินนะ ให้มันขึ้นเองดีไหมเนี่ยทำไมให้มันขึ้นคนเดียวได้ไหม ผมอยากรู้ว่ามันจะโกหกในชั้นศาลอย่างไร หรือมันจะพูดความจริงในชั้นศาลอย่างไรผมอยากให้ชื่อมันเนี่ยไปปรากฏในศาลครับ แล้วคำพูดของมันถูกบันทึกไว้ในศาลผมอยากรู้มันน่ะ ว่าเวลามันขึ้นไปจริงๆมันจะพูดยังไง เพราะตอนอยู่ฝั่งลุงพลบอกว่าลุงพลไม่ผิดมีดีมีซีดี พออยู่ฝั่งนู้นบอกว่าลุงพลผิดผมก็อยากรู้ว่าไอ้นี่มันจะพูดยังไงในชั้นศาล ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆนะ จริงๆนะ มันเหมือนขี้โม้อะนะครับ นะฮะ